สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม รอตุลาครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมแสดงองค์พระสมเด็จพระระฆัง ปูนปั้น งานปูนปั้นลงรักปิดทอง กรุวัดระฆังครับสภาพเดิมจากกรุวัดระฆัง ปัดฝุ่นออกบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ พระพิมพ์ ที่ท่านเห็นเนี่ยครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ครับ ผมจะใช้ ข้อมูลที่ผมนำเสนอตั้งแต่คลิปที่หนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็น ปูนปั้นโบราณเป็นอย่างไร แม่พิมพ์ตัวผู้เพียงตัวเดียวที่ใช้ในการกดพิมพ์พระ การตัดขอบ การตัดขอบพระนะครับในคลิปที่สามสิบเก้าและสี่สิบการเกิดรอยปริรอย รอยแยก คลิปที่สี่สิบเอ็ดและสี่สิบสอง งานลงรักปิดทองและ การบรรจุกรุครับสภาพเดิมจากกรุ ชมกันก่อนครับ ด้านหลังครับ กลับไปที่ด้านหน้าใหม่ครับเอาละครับ วิธีดูนะครับอันดับแรกครับพิมพ์พระงดงามครับ พิมพ์พระต้องงดงามงดงามไหมครับเส้นสายอ่อนช้อยชัดเจนครับ สมบูรณ์ครับ ผมจะไม่ดูตำหนิแม่พิมพ์ว่า มือต้ององศานั่นแขนต้องแบบนี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยผมไม่ทราบครับ ว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้กี่แม่พิมพ์ครับ ดูว่าเป็นเป็นงานศิลป์ที่งดงามครับการออกแบบช่างวาดที่งดงาม อันดับที่สองครับ เป็นปูนปั้นครับ อันดับที่สามครับ ดูขอบพระสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมครับ นี่ครับตัด แบบ ที่หนึ่งครับในคลิปที่สามสิบ สามสิบเก้าครับประมาณนั้นนะครับ ขอบพระสี่เหลี่ยมจะไม่ ไม่เรียบร้อยครับ แม่พิมพ์ตัวเดียวครับถ้าเป็นแม่พิมพ์ สูตรสำเร็จเป็นแม่พิมพ์ตัวเมียเนี่ยขอบพระจะเท่ากันเป๊ะครับและอาจจะมีเนื้อเกินที่เป็นเป็นนูนๆสั่นทั้งสี่ด้านนะครับนั่นแสดงว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ตัวเมียครับ ต่อไปครับ เอาละครับตรงตามวิธีสร้างแล้วนะครับทีนี้ครับ ปูนปั้นลงรักเก่าไหมครับ ดูอย่างไรเราต้องมาดูองค์พระใกล้ๆครับ ใน สองสาม คลิปที่ผ่านมาผมอธิบายเรื่องการแห้งของรักแล้วครับจำได้ไหมครับ เราก็มาดูจากพระองค์นี้ครับ แห้งบางกรอบแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีหลุดออกไปก็มีครับ นี่ครับเศษชิ้นเล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับสังเกตเลยครับ แห้งบางกรอบแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นชิ้นน้อยองค์นี้ในหลุมนี่ครับในหลุมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับชัดเจนครับมีรักแห้งๆดูตรงกลางองค์พระครับ รักแห้งบางกรอบแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผิวพระไม่เสียหายครับ จุดที่รักหลุดผิวพระเห็นปูนผิวผิวตรงนั้นต้องไม่เสียหายนะครับ ง่ายไหมครับ หลังพระครับหลังพระ รอยปริเนี่ยเกิดจากอะไรไปย้อนไปดูนะครับการตัดแม่พิมพ์สามสิบเก้าถึงสี่สิบสองครับ อันนี้เป็นการตัดแม่พิมพ์แบบ แบบที่หนึ่งครับ นี่ครับนี่ แห้งบางกรอบแตกหลุดครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ดูตรงนี้ครับตรงกลางกลางภาพเลยครับ กลางองค์พระเนี่ยครับ กลางหลังเนี่ย ท่านเห็นไหมครับ เนื้อในของพระเนี่ยเป็นปูนขาวครับ แต่บริเวณตรงนี้ครับเนี่ย ที่ลักลักดำหลุดออกไปเป็นแผ่นหลุดออกไปเนี่ย ยังไม่ขาวครับ เป็นสี ขาวมีอมเหลืองหรืออมน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยครับ ส่วนตรงนี้ครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มกว่าตรงนี้ ครับ ตรงนี้ แสดงว่ายังไม่ใช่ ถึงผิวปูนที่แท้จริงครับ นี่ครับ อ่า ดูด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นผิวปูนที่แท้จริงต้องสีขาวครับ ตรงนี้ครับผมให้ดู นี่ครับ ตั้งแต่ตรงนี้ครับเนี่ย ลักดำเนี่ยครับเศษลักดำเนี่ยท่านเห็นไหมครับ มันอยู่ด้านบนของผิวสีน้ำตาลสีขาวอ่อนเนี่ยสีขาวอมเหลืองอ่อนๆเนี่ยครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นลักที่ทารองพื้นครับยังไม่ใช่ ผิวปูนขาวแท้จริงครับ ผิวปูนขาวแท้จริงคือขาว แล้วทาลักที่ใช้รองพื้นจากนั้นก็ทารักดำครับบางทีอาจจะทาหลายชั้นมากกว่านี้นะครับ ค่อยๆทาทีละชั้นครับ นี่แหละครับ ดูง่ายครับ พระองค์นี้จึงเป็นของแท้แน่นอนครับ คลิปต่อไปครับยังมีพระองค์ตัวอย่างให้ชมครับโปรดติดตามครับ สวัสดีครับ